คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงจิตใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีดูอย่างเดียวพอนะจ๊ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนี่ครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ NAZA619 เว็บไซต์เดิมพันคาสิโนออนไลน์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับฝากถอนด้วยระบบ auto รวดเร็วทันใจใครอยากสมัครดูในคอมเมนต์นะครับปักหมุดไว้ให้แล้วหรือจะ add ไลน์มาก่อนก็ได้ที่ @NASA619 มี at ข้างหน้าด้วยนะ มาคลิปนี้ ไม่เจอกับ Ganesha นานแล้วไปเยือนกันสักหน่อย Ganesha Fortune หวังว่าจะไม่ทำให้เราผิดหวังนี่ครับ ทุน 4,600 ใส่หนักที่ 1,500 ไปเลยแล้วกัน อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่ง เอาแบบไม้เดียวรู้เรื่องอะ ได้ปะ รู้เรื่องจริงๆว่าวไปแล้ว2รอบ12เหงา เหงาเลย สุด 1,500 ได้70 บาท โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย คิว เครื่องเทศมาหน่อยวัวก็ได้ สุดจัดไม่ได้ใช้ด้วยวาย โอ้โห ทำไมมันช่าง โหดร้ายเพียงนี้10 K1 มาหน่อยครับ K1 ได้เยอะอยู่นะ โอ้โหได้ตัว J เฮ้ย อะไรครับเนี่ย K ลงมาเยอะๆ พวงมาลัยโอ้โหแถวหนึ่งไม่มีพวงมาลัยวะ มาอย่างห้าว ต้นคลิปอย่างห้าวตอนนี้ยังเหงา เหลือเท่าไหร่อ่ะ 2,400 สุดซอยไป 1,800 2,100 2,400 เบ็ด32นี่ครับ ทุน 4,500 นะ แตกสักไม้เหอะขอร้อง โอ้โห J3 ไม่ลงเหรอครับQ1 ก็ไม่ลงอีก สุดยอด Q3 ลงเหอะ Q3 โอ้เฮ้ย Q3 ลงเหอะ ห้าวจัดเลยจังหวะนี้ เรียบร้อย เดี๋ยว900ก็900อยู่วะไป พอเอาไวไปไวจัดอะบอกเลย ยังไม่แตกยังไม่กำไรสักไม้เลยนะ A3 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 J โคตรเบา เออสักทีมา สองรอบครับสงสัยไม่รอด เฮ้ยได้ตัวเคต่อนิดนึง ได้ใช้หรือเปล่าโอ้โหผู้หญิง กับเจ ยังมาอยู่ แต่ก็ขาดทุนเหมือนเดิม ซื้อไป900เนี่ย800เบ็ดสู้ไป40ฟรีเกมต้องมาแล้ว ขอแก้ตัวหน่อย โอ้โหยาวเลยว่ะ ผู้หญิงหนึ่ง เออไอหนวดสอง เออ ต่อเนื่อง เฮ้ยจะหมดตูนแล้ว ไม่รอด ห้าวจัด ความห้าวเป็นเหตุสังเกตได้ เฮ้ยเฮ้ย ผู้หญิงดิ เอา มาเฉย เอา ยังไม่จบเรายังอยู่ ไป ของแท้คราวนี้ ไม่รอด โอเคก็ตามนี้ครับไม่รอดก็คือไม่รอดแหละมันก็อย่างที่ผมบอกนะมัน เป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะมันมีวันได้วันเสียเรื่องธรรมดานะครับแค่ครั้งนี้มันไม่ใช่ เวลาของเราแค่นั้นเองใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยนะครับส่วนใครมีเกมอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย